สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมจักรพันธ์ยมจินดา
และดิฉันปัจจรีสนสินพงศ์ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสนามเป้าข่าวเที่ยงเวลาข่าวของคุณผู้ชมและทันเหตุการณ์กับข่าวตรงไปตรงมาด้วยนะครับ
ค่ะรวมถึงบันเทิงมื้อเที่ยงกับคุณเอิร์กพรหมพรวันนี้นะคะรถที่เราเคยเห็นในการ์ตูนตอนนี้มีบริษัทฝรั่งหัวใสนะคะนำมาผลิตขายเป็นรถจริงแล้วจะน่ารักขนาดไหนต้องติดตามค่ะ
สำหรับประเด็นอื่นๆมีอะไรบ้างนั้นเชิญไปติดตามได้เลยครับ
หลายพื้นที่ภาคใต้เร่งฟื้นฟูนพิตำพุนพินระดับน้ำเริ่มลดแต่ยังต้องเฝ้าระวังหากฝนตกซ้ำรัฐบาลเทงบ หกจุดหนึ่ง พันล้านช่วยน้ำท่วมจ่ายครอบครัวละ ห้าพัน ช่วยเกษตรประมงปรับใช้กาวปูนอุดรูนิวเคลียร์เทปโก้แจงกัมมันตรังสีปนเพียงเล็กน้อยการเมืองเริ่มลั่นระฆังเพื่อไทยประชุมเตรียมรวมพรรคป๋าเหนาะหลังยุบสภาบันเทิงมื้อเที่ยงชาคริตเบรกโกอินเตอร์เสียดายเป็นต่อหลุดผังย้ำหัวใจยังว่างทั้งหมดนี้ในสนามเป้าข่าวเที่ยง
คุณปัจจรีท่านผู้ชมครับผมอยากให้สังเกตดินฟ้าอากาศในช่วงนี้นิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ไล่กันมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมีนาคมระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด มีนาคมซึ่งมวลอากาศเย็นหรือที่เรียกกันว่าความกดอากาศสูงจากจากเมืองจีนเนี่ยแผ่ลงมาเนี่ยระลอกแรก
ค่ะ อืมค่ะ
กรุงเทพหนาว
ค่ะ
มีฝนพอสมควร พอระลอกสองช่วงปลายเดือน
อืม
นะฮะกรุงเทพก็หนาวแต่ภาคใต้ฝนตกหนัก
ค่ะ อืม
ตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าความกดอากาศสูงกำลังแรงมาก
ค่ะ มากเลยนะคะ
นะฮะ กำลังแรงมาก
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนนี้ ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงแค่ปานกลางเข้ามาปกคลุมภาคอีสานตอนตอนด้านตะวันออกแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็คลุมทางแถบลาวเวียดนามแล้วก็ทะเลจีนใต้
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยจะทำให้คือประเทศไทยหน้าร้อน
อืม ค่ะ
ก็จะทำให้เกิด ตอนเช้าเนี่ยอากาศเย็น
อืม
กลางวันเนี่ยอากาศร้อน
อืมแตกต่างกันเลย
แล้วก็มีฝนได้มีลมกระโชกแรงได้โดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางกับภาคตะวันออก
ค่ะ อืม ค่ะ
ในช่วงนี้
อืม
จะสังเกตได้ว่าเมื่อวานนี้ที่จันทบุรีมีฝนตกหนักค่อนข้างมากนะครับส่วนในภาคใต้เนี่ยฝนก็จะลดลงไป
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เมื่อพูดถึงภาคใต้เราไปดูภาคใต้กันเลย
อืมค่ะ
นะฮะที่นครศรีธรรมราชสภาพของน้ำท่วมฝนเนี่ยตกน้อยลงแล้วนะครับท่านผู้ชมที่นครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับแต่ว่าพื้นที่นครศรีธรรมราชหลายแห่งฝนก็หยุดตกแล้วแต่ว่ายังมีน้ำท่วมขังอยู่บ้างเช่นลุ่มน้ำปากพนังในเขตอำเภอปากพนังเชียรใหญ่หัวไทรเฉลิมพระเกียรติระดับน้ำของแม่น้ำสายต่างๆเนี่ยยังสูงอยู่
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะพื้นที่ราบลุ่มซึ่งเป็นพื้นที่การเกษตรระดับน้ำยังคงท่วมสูงอยู่ที่ระดับหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรตอนนี้กรมชลประทานเขาระบายน้ำด้วยการเปิดประตูระบายน้ำทั้งหมดเร่งระบายน้ำออกสู่ทะเลตลอดเวลาเลยในส่วนพื้นที่เขตเทศบาลนครศรีธรรมราชนั้นระดับน้ำในคลองต่างๆที่ไหลเข้าสู่เทศบาลนั้นลดลงไปแล้วนะครับ ส่วนสถานการณ์ที่นพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชเหมือนกันล่าสุดจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเราจะไปตรวจสอบกับคุณวรรณสาพิรมผู้สื่อข่าวททบห้าขณะนี้อยู่ที่นั่นนะครับคุณวรรณสาเชิญครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณจักรพันธ์และคุณปัจจลีคะในวันนี้นะคะสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปทรงเยี่ยมพร้อมทั้งพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุอุทกภัยค่ะ ค่ะและในวันนี้ทางกองทัพบกได้ดำเนินการในสองเรื่องหลักๆด้วยกันนะคะในขณะนี้คือในส่วนของงานบรรเทาสาธารณภัยขั้นต้นซึ่งเป็นการช่วยเหลือประชาชนโดยเร่งด่วนให้กับฟื้นคืนสภาพโดยเร็วโดยมีทุกหน่วยงานได้ร่วมกันทำงานอย่างขมักเขม้นค่ะตามที่ได้รายงานให้ทราบมาอย่างต่อเนื่องสำหรับในส่วนที่สองนี้นะคะคืองานด้านฟื้นฟูสภาพพื้นที่โดยวันนี้ทางหน่วยทหารช่างกรมการทหารช่างจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบหกนายค่ะได้กระจายกำลังลงพื้นที่ปฏิบัติการเพื่อเร่งฟื้นฟูสภาพพื้นที่โดยเข้าไปปฏิบัติงานในอำเภอนพิตำอำเภอศรีชนอำเภอท่าศาลาซึ่งอยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะโดยมีหน่วยทหารช่างจากกองทัพภาคที่หนึ่งจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนายเข้าที่ตั้งในอำเภอปากพนังปฏิบัติงานในสามอำเภอคืออำเภอพิปูนอำเภอปากพนังอำเภอถ้ำพันราส่วนกองทัพภาคที่สองนะคะจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบนายเข้าประจำการที่อำเภอพุนพินดูแลในสี่อำเภอคืออำเภอพุนพินค่ะอำเภอเมืองอำเภอคีรีรัตน์นิคมในจังหวัดสุราษฎร์ธานีและอำเภอขนอมในจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยค่ะ ส่วนในขณะที่ของหน่วยทหารช่างกองทัพภาคที่สามนะคะจำนวนสองร้อยนายก็ได้เข้าที่ตั้งในจังหวัดทหารบกชุมพรปฏิบัติงานในสามอำเภอคืออำเภอหลังสวนอำเภอชัยยาและอำเภอท่าฉางของจังหวัดสุราษฎร์ธานีสำหรับความคืบหน้าในเบื้องต้นนี้นะคะก็ได้เข้าไปสำรวจความเสียหายของถนนและสะพานโดยจะเร่งดำเนินการซ่อมแซมโดยทันทีค่ะเพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ผู้ประสบภัยเนี่ยนะคะได้สัญจรไปมาในขั้นต้นนี้ก่อนค่ะ ค่ะทางทีมข่าวททบห้ายังเกาะติดสถานการณ์อยู่ในพื้นที่นะคะเพื่อที่จะรายงานให้ทราบเป็นระยะต่อไปค่ะ
ครับขอบคุณคุณวรรณสานะครับเราไปดูที่สุราษฎร์ธานีกันต่อ
ค่ะ สุราษฎร์กันบ้างนะคะสุราษฎร์ตอนนี้ปริมาณน้ำฝนก็ลดน้อยลงแล้วด้วยนะคะแต่ว่าสำหรับพื้นที่การเกษตรแล้วก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ที่ประมาณหกสิบเซนติเมตรค่ะโดยเฉพาะในเขตอำเภอกาญจนดิษฐ์ชัยยาและท่าชนะนะคะหลายครอบครัวในเทศบาลเมืองท่าข้ามที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี้ปรากฏว่าน้ำก็เริ่มลดลงจากเมื่อวานนี้แล้วนะคะประมาณห้าสิบเซนติเมตรแต่ว่าบ้านไหนที่อยู่ในพื้นที่ราบลุ่มระดับน้ำยังสูงอยู่เกือบหนึ่งเมตรเลยทีเดียวตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยกำลังเดือดร้อนมากที่สุดก็คือเรื่องของไฟฟ้าและน้ำประปาค่ะเพราะว่าถูกตัดมาถึงสามวันแล้วนะคะอย่างไรก็ตามหากว่าตอนนี้เนี่ยฝนไม่ตกก็คาดว่าสถานการณ์ระดับน้ำในภาคใต้น่าจะคลี่คลายรวดเร็วขึ้นแต่ว่าสำหรับจังหวัดกระบี่แล้วในเขตอำเภอเมืองยังคงมีฝนตกอยู่นะคะระดับน้ำในคลองต่างๆเพิ่มขึ้นเล็กน้อยส่วนในพื้นที่อื่นๆระดับน้ำในลำน้ำต่างๆที่สูงขึ้นมาเนี่ยก็ไหลเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรรวมถึงพื้นที่ชุมชนด้วย ส่วนจังหวัดพังงาและสตูลสถานการณ์น้ำเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วก็เหลือเพียงผู้อาศัยบริเวณริมคลองในจังหวัดพังงาเท่านั้นนะคะที่ต้องยังประสบกับระดับน้ำที่ยังสูงอยู่ขณะที่จังหวัดสตูลนั้นเริ่มได้รับผลกระทบเรื่องของพืชผักมีราคาสูงเนื่องจากว่าทั้งเส้นทางลำเลียงก็ถูกตัดขาดแล้วไหนจะพื้นที่เกษตรก็ถูกน้ำท่วมเสียหายอีกด้วยค่ะสำหรับน้ำท่วมครั้งนี้นะคะนอกจากสร้างความเสียหายแก่บ้านเรือนประชาชนแล้วต้องบอกว่าน้ำท่วมครั้งที่ผ่านมายังไม่ทันได้ฟื้นฟูพื้นที่การเกษตรกันเลยตอนนี้เกษตรกรทั้งหลายต้องสูญเสียมากขึ้นอีกครั้งโดยเฉพาะชาวสวนปาล์มนะคะซึ่งวันนี้เราก็มีรายงานจากคุณจุฬารัตน์ประพฤติดีด้วยนะคะว่าพี่น้องชาวสวนปาล์มเดือดร้อนขนาดไหนค่ะ
ครับเชิญครับคุณจุฬารัตน์ครับ
ค่ะคุณจักรพันธ์คุณปาจารีคะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ในพื้นที่ตำบลหัวเตยอำเภอพูนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีและด้านหลังของดิฉันคือต้นปาล์มที่ถูกน้ำท่วมแล้วก็กำลังได้รับความเสียหายต้องยืนสภาพต้นตายแบบที่เห็นด้านหลังนี้แหละค่ะ
นี่คือสภาพสวนปาล์มในตำบลหัวเตยอำเภอพูนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ต้องจมอยู่ใต้น้ำตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันทั้งๆที่กำลังจะสามารถเก็บผลผลิตออกสู่ตลาดได้โดยชาวบ้านที่นี่กว่าร้อยละแปดสิบยึดอาชีพปลูกปาล์มเป็นอาชีพหลักแต่จากอุทกภัยที่เกิดขึ้นได้สร้างความเสียหายให้กับสวนปาล์มเป็นวงกว้างนับหมื่นไร่ซึ่งส่วนใหญ่เป็นปาล์มอายุประมาณ สามถึงห้า ปี
ส่วนมากก็ลักษณะเสียหายก็ข้าวของทางการเกษตรเสียหายเกือบทั้งหมดพวกปาล์มพวกนาข้าวนาปรังที่ปลูกเกือบเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ในพื้นที่นะ ในของเกษตรกรที่ที่ทำการเกษตรนะปลูกปลูกปาล์มเยอะหันมาปลูกปาล์มกันเยอะในในตำบลหัวเตย
ยินดีรักกัดที่ยึดอาชีพปลูกปาล์มมานานหลายสิบปีบอกว่าปีที่ผ่านมาสวนปาล์มของเธอก็ถูกน้ำท่วมแต่คราวนั้นต้นปาล์มยังสามารถฟื้นฟูได้ด้วยการใส่ปุ๋ยแต่คราวนี้น้ำท่วมหนักและมีน้ำท่วมขังนานนับสัปดาห์จึงเชื่อว่าจะทำให้ยอดปาล์มชื้นและต้นปาล์มจะเน่าตายในที่สุด
ก็คราวที่น้ำท่วมคราวก่อนเนี่ยเพิ่งจะได้ ผลผลิตที่ว่า มันเยอะๆขึ้นมาก็ ตัดได้สักครั้งสองครั้ง ครั้งที่แล้วเพิ่งจะได้มาแปดตันกว่าแล้วก็ น้ำก็ท่วมอีกทีนี้พอน้ำลงเนี่ยลูกปลามันก็จะเน่าหมด แล้ว กว่าจะได้นี้ก็ประมาณหกเดือนนะ กว่าจะมีผลผลิตออกมาใหม่นะผลผลิตเก่าที่ได้ มันที่ออกมาลูกมาแล้วก็มันเสียหมดคือจะเน่า
เช่นเดียวกับคร่องเพชรชูกุลที่วันนี้สวนปาล์มกว่า สามสิบ ไร่ต้องจมหายเงินที่ลงทุนไปนับหลายแสนบาทก็ต้องหายไปเช่นเดียวกัน
คะ
ก็หมด
หมดเลย
ครับไม่เหลือปาล์มปาล์มไม่ตายแต่
ปลาไม่ตาย
แต่ว่าลูกก็ก็เปื่อย
อย่างนี้ลงทุนไปเท่าไหร่เสียหายไปเยอะไหม
ผมหลายแสนนะ
หลายแสน
สามสิบเอ่อสามสิบไร่สามสิบไร่
อืม
ครับ
สามสิบไร่หลายแสนอยู่
ครับ
เสียใจไหมที่น้ำมันท่วมขนาดนี้แล้วนาเราก็พังต้นปาล์มเราอีก
เออเราเราก็ต้องจำต้องจำใจได้ต้องจำใจได้ครับอืม
จะทำต่อไปไหมคะ
ครับ น่าจะทำต่อ
<laughs> นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสวนปาล์มที่ได้รับผลกระทบยังคงมีพื้นที่ปลูกปาล์มอื่นๆอย่างจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดชุมพรและจังหวัดกระบี่ที่ต้องรอสรุปความเสียหายจึงคาดการณ์ว่าหากปัญหาอุทกภัยสามารถคลี่คลายได้โดยเร็วจะไม่ส่งผลกระทบมากนักต่อผลปาล์มที่จะออกสู่ตลาดแต่หากสภาวะอากาศยังคงผันแปรก็อาจจะส่งผลในภาพรวมและอาจก่อให้เกิดวิกฤตน้ำมันปาล์มระลอกใหม่ได้ธีรยุทธสุขศักดิ์คอนถ่ายภาพจุฬารัตน์ประพฤติดีสนามเป้าข่าวเที่ยงรายงาน
ค่ะ
นั่นเป็นแค่สวนปาล์มนะ
ค่ะ
ยังมีอย่างอื่นอีกเยอะ
โอ้ยางพาราอะไรอีกมากมายนะคะ
เยอะแยะเลยเราไปดูตัวเลขกันนะฮะว่าจำนวนผู้เสียชีวิตก่อนทั้งหมดเนี่ยห้าสิบเอ็ดรายนะครับน้ำท่วมภาคใต้คราวนี้ที่นครศรีธรรมราชเยอะสุดคือยี่สิบเอ็ดสุราษฎร์ธานีสิบพัทลุงหกกระบี่เก้าชุมพรสองตรังสองแล้วก็พังงาหนึ่ง
ค่ะ ค่ะแล้วก็สรุปราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมครั้งนี้นะคะมีทั้งหมด หกแสนหนึ่งพันแปดสิบห้า ครัวเรือนคิดเป็นจำนวนคนนะคะอยู่ที่ สองล้านเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ คนค่ะเป็นจำนวนที่เยอะมากทีเดียว
ครับ นั่นเป็นจำนวนราษฎรที่เดือดร้อน
ค่ะ
ส่วนพื้นที่เกษตรเนี่ย
อืม
ทั้งหมดล้านกว่าไร่นะฮะที่ได้รับความเสียหายถึง
ค่ะ
หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบสี่ ไร่ด้วยกันซึ่งจะประกอบไปด้วยนาข้าวเนี่ยสามแสนกว่าไร่นะครับสำหรับพื้นที่เกษตรนะครับ
อืม
เนี่ยนะฮะล้านกว่าไร่นาข้าวสามแสนกว่าไร่พืชไร่อีกห้าหมื่นกว่าไร่ แล้วก็พืชสวนอื่นๆอย่างสวนปาล์มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
สวนยางเนี่ยอีกหกแสนแปดหมื่นกว่าไร่เสียหายนะครับ
โอ้โห สูญเสียหนักนะคะ ซึ่งผลกระทบด้านการเกษตรนอกจากนี้นะคะถ้านับเป็นจำนวนเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยสิบแปด รายพื้นที่ปลูกยางพารานะคะเสียหายไป ห้าหมื่น ไร่พื้นที่เพาะเลี้ยงสัตว์ ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ไร่ค่ะแล้วก็ปลานะคะ เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด กระชังส่วนสัตว์เลี้ยงที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้นะคะมีถึง สี่ล้านสามแสนกว่าตัว
ครับในภาคใต้เนี่ยเขามีเลี้ยงปลาในกระชังกันเยอะ
ค่ะ ค่ะ
พวกปลาเก๋าปลากระพงที่พวกเรากินกันสดๆที่กรุงเทพนี่แหละเขาเลี้ยงกันเยอะนะฮะตอนนี้นครศรีธรรมราชที่สนามบินซึ่งปิดมาเกือบ
อืมหมดเลยที่นี่นะคะ ค่ะ
ร่วมๆอาทิตย์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าทาง ทางสนามบินเนี่ยเขาได้ซ่อมแซม แล้วก็
อืม
ทดสอบ
ค่ะ
บินขึ้นบินลงกรมขนส่งทางอากาศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จนวันนี้เขายืนยันว่าสามารถที่จะเปิดให้บริการตั้งแต่บ่ายวันนี้เป็นปกติได้
อืม ได้แล้วนะคะ อืม
แล้วเขาก็ติดต่อไปสายการบินที่บินประจำระหว่างกรุงเทพนครศรีธรรมราชหรือนครศรีธรรมราช
ค่ะ อืม ค่ะ
ใกล้เคียงเนี่ยนะครับ
อืม
ให้กลับมาบินได้แล้วนั่น
ซ่อมแซมเรียบร้อย
ส่วนของสนามบินนครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะแล้วกลับมารับชมสถานการณ์ในญี่ปุ่นกันต่อตอนนี้ต้องปล่อยน้ำที่ปนเปื้อนกัมมันตรังสีลงทะเลแล้วค่ะ